สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้แจ็ค Audio นะครับ เอาออกจากทีวีแล้วก็เอาไปใส่กับเครื่องเสียงที่เป็นแจ็ค Audio เรียกว่า Audio 1ออก1นะครับ Audio 1ออก1นะครับก็ง่ายๆเลยก็วิธีการใช้นะครับ ก็ เราก็ไปหาแจ็คมาแบบนี้มาครับ1ออก1นะครับหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ส่วนช่องต่อนะครับ แต่ละยี่ห้อจะสีไม่เหมือนกันนะครับ สังเกตของ Sony จะเป็นสีเขียว แล้วก็จะมีรูหูแจ็คหูฟังตรงนี้ครับ อันนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่มี Audio แจ็ค1ออก1ก็คือสังเกตไหมครับ ช่องต่อของตัวเครื่องเสียง เนี่ยเครื่องเสียงตัวเนี้ยมันจะมีบอกว่า audio in นะครับ in ก็คือเราสามารถใช้แบบนี้ได้ เนี่ยครับใช้แบบ1ออก1ได้นะครับ1ออก1ใช้ได้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ1ออก1ก็คือ เสียบ รูแจ็คตัวนี้ออกเข้าไปนะครับ เสียบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ เอารูแจ็คตัวเนี้ยเอาไปเสียบที่ช่องต่อด้านหลัง ที่เป็นรูแจ็คเล็กๆนะครับเล็กๆเนี่ยเล็กๆนี่ครับรูเท่ากันนะครับ เสียบเข้าไปครับ นะครับ พอเสียบเข้าไปเสร็จนะครับ ฟังก์ชันที่เราต้องกดก็คือจะเป็น audio in นะครับ เราต้องหาให้เจอนะครับ เพราะว่าแต่ละเครื่องเสียงแต่ละยี่ห้อจะมีฟังก์ชันการกดไม่เหมือนกันนะ อันนี้ผมยกตัวอย่างของ Sony เพราะว่า ของ Sony มันใช้งานง่ายมีฟังก์ชันด้วยนะครับเห็นไหม audio in นะครับ ก็เสียงก็จะลงมาโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วน volume เสียงนะครับ เราก็สามารถเพิ่มจากตัวทีวีได้นะครับ สังเกต volume เนี่ย มันอยู่ที่30 นะครับ ผมแนะนำก็คืออย่าให้เกินประมาณ 40 นะ เนี่ยก็จะใช้งานได้ อันนี้คือ audio in 1ออก1นะครับ โอเค ไปต่อนะครับ แล้วก็ audio in 1ออก2 1ออก2ใช้งานยังไงใช่ไหมครับ1ออก2ในกรณี1ออก2เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้กับพวกแอมนะครับ แอมหรือว่ามิกเซอร์นะ แอมหรือว่ามิกเซอร์ที่มีช่องต่อแบบนี้ ช่องต่อแบบนี้นะครับ หรือว่าแบบนี้นะครับเรียกว่าเนี่ยที่มีช่องต่อแบบนี้นะครับ เนี่ย audio in นะครับ in TV ที่มีช่องต่อแบบนี้เราก็จะเอาสีมาเสียบนะครับ ตามสีเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกส้นหนึ่งนะครับส้นหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเรียกว่า audio 1ออก1นะครับ แล้วก็เอามาเสียบกับทีวีนะครับ ก็ เสียบเข้าไปนะครับ ส่วนฟังก์ชันนะครับ เราก็จะมาเลือกอยู่ตรงคำว่า audio เหมือนกันนะครับ5,800,060ครับนี่ครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนฟังก์ชันเหมือนกันกับตัวนั้น เสียงก็จะออกมานะครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นแอมนะครับแอมมิกเซอร์ที่ใช้เป็นตัว audio ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเครื่องเสียงของ Sony มันจะมีช่องต่อครบนะครับ โอเค อันนี้คือ audio นะครับ เรื่องของ audio 1ออก1นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับลูกค้าเข้าใจนะครับว่าการใช้ Audio เนี่ยมันจะมี2แบบนะครับ ใช้เหมือนกันแต่คนละสายนะครับนี่เรียกว่า อธิบายกันครับ นี่คือ1ออก1นะครับเหมาะสำหรับ ช่องต่อตัวรับที่มันมี AV อย่างนี้นะครับ AV ตัวนี้ AV นะครับ ส่วน Audio 1ออก1นะครับ1ออก1ลงก่อน1ออก1นะครับ1ออก1เหมาะสำหรับนะครับ ตัว ลำโพงที่เป็นรูแจ็คเล็กอย่างนี้ครับหลายๆตัวนะครับก็จะเป็นรูแจ็คเล็กๆหมดนะครับหลายๆตัว ลำโพงทั่วไปก็จะมีรูแจ็คเล็กๆเนี่ยเหมาะสำหรับเอาไว้ใช้ตัวนี้นะครับ นี่ นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับวิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ ต่อก็ง่ายๆขอให้มีสายแล้วก็ช่องต่อนะครับ โอเคครับ